สวัสดีค่ะท่านผู้ชม น่าอร่อยกันไหมคะ อาหารบ้านๆนะคะ กับข้าวบ้านๆวันนี้มีนี่ค่ะมะระขี้นกนะคะ ยัดไส้หมูสับนะคะ แล้วก็เอามาทอด อันนี้ก็เป็นพริกหยวกนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกแคค่ะ ยัดไส้หมูสับนะคะ แล้วก็ทอด ทางนี้ก็จะเป็นแกงผักกาดนะคะ แบบเมืองๆนะคะ เมืองๆเหนือๆนี่แหละค่ะ หอมๆเลย อีกเมนูหนึ่งก็คือซุปขนุนนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตำขนุนนั่นก็ได้นะเจ้า มามากินข้าวด้วยกันเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำwanbearch CH เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะพาท่านผู้ชมมาทานข้าวด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็ยังไม่ได้ออกไปทางไหนนะคะ วันนี้เมนูนำเสนอ โอ้โห เคยทานกันไหมคะท่านผู้ชม กลืนน้ำลายเลยค่ะ นี่คือมะระขี้นกนะคะ แบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นหมูสับนะคะ หมูสับ แล้วก็เขามาปรุงเครื่องนะคะ มีพริก มีกระเทียม มีหอมแดงอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่พริกหยวก น่าทานไหมคะ อันนี้ 10 บาทนะคะ เมื่อกี้มะระขี้นกนี่อันละ 15 บาทนะคะ อันนี้เป็นดอกแคเหมือนกันค่ะ อันนี้จะขมหน่อยนะคะ ขมคล้ายๆมะระขี้นกค่ะ อันนี้ก็ 10 บาทนะคะ อันนี้ก็มีไส้ด้วย นี่ก็จะเป็นแกงขนุนนะคะ แกง อ๋อ ไม่ใช่แกงขนุน ซุปขนุนหรือว่าตำขนุนก็ว่าได้ ก็เรียกได้นะคะ แล้วก็จะมีแกงผักกาดนี่เอง วันนี้เราได้ข้าวเหนียวนะคะ มาค่ะ ก่อนไปทานด้วยกันก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบียร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ทานข้าวคนเดียวเหมือนเดิม พอดีพี่วรรณบอกว่ายังไม่หิวนะคะ ก็เลยต้องกินคนเดียว มาคำแรก ซุปขนุนก่อน นี่ ใส่เข้าไป ต้องกินกับพริกด้วย พริกไม่หวาน เดี๋ยวเราจะมาลองมะระขี้นกก่อน อันนี้สงสัยไม้จิ้มฟันเนี่ยเขาจิ้มเอาไว้เพื่อกันที่มันจะแตกมันจะอ้าหรือเปล่าคะ เอาแบบไหนดี แบบนี้เลยเนาะ อร่อย ไม่ขมแล้ว วันนี้ไม่ได้ทานไม่ได้ทำกับข้าวเอง ซื้อมาค่ะ แกงผักกาดก็ถุงละ20ซุปขนุนก็ถุงละ20วันนี้ทั้งหมด150 บาท แต่เบียร์น่าจะยังทานไม่หมดนะคะ เพราะว่า โอ้โห แค่ลูกนี้ลูกเดียวก็น่าจะหนักแล้ว อันนี้ต่ออีก โห ใหญ่ไปไหม
จะเอ๋ กินข้าวคนเดียวเหรอ
เอาแต่พี่วรรณบอกไม่หิว
อ้าว ตื่นแล้ว หิวแล้ว
ก็ว่าพี่วรรณบอกว่า
ตื่นแล้วหิวแล้วจ้า บอกดิ
ไม่หิว ไม่หิวเบียร์หิวมากนะเบียร์ก็เลยซัดไปเลย กินไหม
กิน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 ยองกินด้วยไหมลูก กินด้วยไหม
มาแล้ว
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ปีใหม่จ้า ท่านพี่น้อง
เล่นแล้วเล่นแล้ว
มีอะไรสักอย่างมาเซอร์ไพรส์ปีใหม่ให้น้องเบียร์จ้า
อะไร
ของขวัญปีใหม่
อะไรพี่วรรณอะไร
เต็นเต้นยังไม่เห็นนะคะพี่น้องอยู่ข้างหลังจ้า
โอ้ย
อยากเห็นหรือยังจ้า
หิวข้าว
อยากเห็นหรือยังจ้าพี่น้อง
อะไรพี่วรรณ เล่นอะไร
ทายดูซิว่าอะไรของขวัญปีใหม่
ทองคำแท่ง
น่าจะประมาณนั้นแหละ <laughs> แท่งใหญ่เลย
ทองคำแท่งหรือเปล่าคะ
ใหญ่เลยจ้ะ สุดยอดเลย วันนี้ได้ดีใจแน่ๆเลยของขวัญปีใหม่
พี่วรรณ
ท่านผู้ชมทายดูสิคะว่าเป็นอะไรคะ
อะไรเนาะ
คิดดูลำยองก็ตื่นเต้นด้วย
ลำยองก็ไทย
ลำยองก็ตื่นเต้นดังเอลเอลเอล
อะไรอ่ะ
ร้องเอลเอลเอลอยู่นี่ อ้าวแตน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 ปีใหม่นะคะ
อะไร
เตรียมตัวดีใจค่ะยิ่งกว่าทองค่ะแตนแตนคืออะไร
พี่วรรณ เฮ้ย
คืออะไร
จริงเหรอ
จริง ซ่อนไว้ซ่อนไว้ไม่ให้เห็น เพิ่งเอามาให้วันนี้
จริงเหรอ เฮ้ย ได้แล้ว มาตอนไหนอะ
มาได้2-3 วันแล้วจ้า
เอา
ซ่อนไว้จ้า ไม่ให้เห็นจ้า
ทำไมพี่วรรณไม่บอกเลย
ไม่บอก
ได้แล้วท่านผู้ชม <laughs> นี่เบียร์ได้รับพินแล้วนะคะ ได้แล้วได้แล้วประสบความสำเร็จแล้ว น้ำลายไหล ว้ายดีใจดีใจ
สุดยอดสุดยอดเลยจ้า
ดีใจมากพี่วรรณ
ดีใจดีใจดีใจที่สุดเลย
ดีใจมาก ได้แล้วนะคะ เบียร์รอมาตั้งนานเลยนะคะ เบียร์นึกว่าไม่ได้แล้วว้ายดีใจดีใจ
ดีใจ
ว้ายขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ต้องขอบคุณท่านผู้ชมเยอะๆนะคะ ที่ได้นี้ ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ดีใจมากค่ะ ดีใจมาก เดี๋ยวเราค่อยทานต่อเนาะ เราขอบคุณก่อน เดี๋ยวให้พี่วรรณมานั่งด้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวเบียร์เอาเก้าอี้ให้พี่วรรณก่อน
โอ้ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วอุตส่าห์รอไว้เซอร์ไพรส์วันนี้แหละ
โอ้โห สุดยอด
มาลูกมา มาเร็วเร็วมานี่ก่อนมานี่ออก
เดี๋ยวจัดที่นั่งให้พี่วรรณนะคะ
มาดิ มา
พี่วรรณไม่ยอมบอกเลย นี่ได้มาแล้ว เบียร์ได้รับพินแล้วนะคะ วันนี้ ได้รับแล้ว ได้รับแล้ว ดีใจมาก
สวัสดีค่ะ พี่น้องกำลังเข้ามาจ้ะพี่น้องเอ้ยเอานี่มาเซอร์ไพรส์น้องเบียร์
ดีใจ เบียร์ก็ว่าอยู่ทำไมพี่วรรณบอกว่าไม่หิวข้าว เอ๊ะพี่วรรณก็ไม่ได้กินอะไรเนาะ ทำไมแกบอกไม่หิวข้าว โอ้โห อันนี้ได้มานะคะ พี่วรรณบอกว่ามาได้2-3วันแล้ว แต่ไม่ยอมบอกเบียร์เลยนะคะ บอกแต่ว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แค่นั้นเอง โอ้โห สุดยอดมาก ดีใจมากค่ะ ดีใจมาก ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆน้องๆอีกรอบหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยดูคลิปให้
แล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ช่วยให้เราจนประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อีกหนึ่งขั้น จนถึงวันนี้นะคะ พูดยังไง พูดไม่ถูกแล้ว
พูดแบบตื่นเต้น
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องทานข้าวก็อิ่มแล้วอย่างนี้
อันก็นั่งดูพี่วรรณ
<laughs> ไม่นะก็หิวอยู่
<laughs>
<laughs> แต่มันก็ตื่นเต้นเนาะท่านผู้ชม นี่ พี่วรรณอะ เล่นแรงเล่นหนักมากเลย แต่เบียร์ดีใจยิ่งกว่าได้ทองอีกนะคะ เดี๋ยวเบียร์วางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวกลัวว่าจะโดนกับข้าวไป ทีนี้ก็ต้องโทรไปหาน้องชัยอีกแล้ว <laughs> ว่าเขาต้องทำยังไงต่อนะคะ ทำไม่เป็นใช่ไหมพี่วรรณ
จ้าใช่
เดี๋ยวต้องโทรหาน้องชัย Official นะคะ น้องชายสุดที่รักอีกคนหนึ่ง
พี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้า แกงผักกาด
กินข้าวต่อก่อน
<laughs> ดีใจแล้วไปกินข้าวพร้อม
<laughs> ดีใจ ดีใจจนมือสั่นหมด
แกงผักกาด
ช้อนก็เอามาอันเดียวพี่วรรณบอกว่าพี่วรรณไม่กินข้าว
ยำขนุน ตำขนุนด้วยจ้ะ มักมี่ มักมี่บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ตำมักมี่ อันนี้ไม่หยังละเนี่ย พี่น้องเอ้ย
15 บาท
15 บาท
อิ่มแล้วกินคนละลูก
น้องเบียร์บอกว่า 15 บาท อันเป็นอันมะระขี้นกเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเอาหมูสับ ใส่ หมูสับ สับใส่ข้างในจ้ะ แปลกๆเนาะ
จัดอย่างนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นอีหยังนี่ พริกเด้อพี่น้อง
หยวก
พริกหยวก พริกเนาะ หยวกใส่อันหมูสับคือกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกแค ดอกแคใหญ่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง ดอกแคใหญ่บ้านเฮาใส่อันหมูสับคือกันจ้ะพี่น้อง เคยกินอยู่จ้ะ แต่แซ่บแซ่บ เขาอันคนไทยใหญ่เพิ่นเฮ็ดขายค่ะ สูตรไทยใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มากินนำกันเด้อกับข้าว
เบียร์เป็นคนเอาฟันกัดอย่างนี้พี่วรรณเอาข้าวมาจิ้ม
แซ่บ
อร่อยไหมคะ
ไม่เป็นไร อร่อย ไม่เป็นไร อร่อยหมดเลย อุตส่าห์แกล้งไม่หิวข้าว กินก่อน เพื่อเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อันเนี่ยซองเนี่ยจ้ะพี่น้อง ให้น้องเบียร์ดีใจ
เบียร์ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเร็วเนาะพี่วรรณเนาะ พอคุยกับพี่ๆเขาพี่ๆเขาก็ว่า น่าจะรอได้รอสักประมาณ 2-3 เดือนอย่างเงี้ย พี่วรรณก็ไม่ยอมบอกอีก
ถ้าบอกก่อนจะบ่อันนี้ไหมพี่น้อง จะบ่ตื่นเต้น ต้องเซอร์ไพรส์เนาะ ต้องเซอร์ไพรส์อย่างเดียว ให้ตื่นเต้น เห็นเราอัน ประสบความสำเร็จกับการเฮ็ด YouTube มาขั้นหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถึงบ่ทันได้รายได้อิหยังก็ดีใจอะพี่น้อง
จากที่ไม่มีประสบการณ์ อันนี้ก็คือขอเล่านิดหนึ่งเนาะพี่วรรณเนาะ จากที่เบียร์เป็นคนที่ พูดไม่เก่ง ทำคลิปไม่เป็น อะไรก็ไม่เป็นสักอย่างนะคะ พี่วรรณเป็นคนพาเบียร์เข้ามาสู่ในวงการนี้ เราจนมาเจอพี่ๆน้องๆเนาะที่ช่วยสอนเนาะ ช่วยสอนช่วยบอกแล้วก็
ค่ะ
จนได้พินมาถึง จนได้พินวันนี้นะคะ โอ๊ย พูดไม่ถูกดีใจ ทานข้าวอร่อยเลยวันนี้
เด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
มันเป็นดอกแค
มาดีใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อทั้งกินข้าวทั้งเว้าทั้งดีใจ มีได้ผมได้อัน ได้พินมาแล้วก็เป็นขั้นตอนที่
อันนี้แหละที่อยากได้ที่สุด <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่อยากได้คืออยากได้รายได้เนาะ
<laughs> มันได้ก็ดีใจอยู่จ้ะพี่น้องว่าเป็นหยัง
อันนี้แหละที่เบียร์อยากได้ที่สุดนะคะ
ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเลือดตนมันก็เบิ่งให้
ทีนี้ก็เราก็สร้างรายได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆ เอ็นดูเราอย่างเนี้ย ก็ฝากติดตามคลิปแล้วก็ดูคลิปเราให้เยอะๆด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าอันไหนจืดอันไหนจางไปแล้ว
คืออันคำใหญ่ๆนี่อ่างซื่อๆเลยพี่น้อง มาถือไว้ซื่อๆทีละคำทีละคำ
ก็นึกว่าพี่วรรณดีใจเกินจนจะกินข้าวคำใหญ่ขนาดนั้น
ไม่ใช่
ยิ้มหน้าบานน่าจะแตกแล้ว ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ไม่ต้องว่ากันเนาะคนดีใจเนาะคนที่เวลาเราอยากได้อะไรเราหวังอะไรแล้วเราได้อย่างเงี้ยนะคะ มันจะรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันตื้นตันตื่นเต้นด้วย
พูดผิดพูดถูกเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อดีใจแห้งก็เลยเว้าผิดเว้าถูกเว้าถูกแน่ผิดแน่ก็อย่าอันขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปถือสาเด้อพี่น้อง
พี่วรรณเก็บไว้ได้ไงตั้ง 2-3 วันแล้วไม่ยอมบอก
เอานี่แหละ จะได้เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดี
ดีที่ข้าวไม่ติดคอเนาะ
จะได้ตื่นเต้น
ก็ว่าทำคลิปอยู่แล้วพี่วรรณก็แบบมาจ้าเออย่างแรงเลย มาพร้อมลำยองด้วย
ยองก็มาด้วยแกงผักกาดขมพี่น้องเอ้ยผักกาดปี
ไม่แต่แนวขมๆ
ผักกาดขมจะพี่น้องนี่แต่ของขมๆเนี่ยอันนี้ปีใหม่ต้องกิน
ขนุน
ตำขนุนตำบักมี่บ้านเฮาจ้ะทางเหนือเขาเรียกยำขนุนมั่งเนาะ
ดอกแคยัดไส้ทอด
ปีใหม่มีแต่ของดีๆมงคลมาเลย กินของขมก็ช่าง แต่ว่าวันนี้ดีใจของขมกลายเป็นหวานจ้ะพี่น้องเอ้ยตำบักมี่จ้ะของขมเป็นหวานหมดเลยดีใจกับพิน พิน YouTube เด้อพี่น้องเอ้ย เขาจะเห็นครั้งแรกเด้อพิน
พี่วันเห็นครั้งแรกพี่วันรู้สึกแบบไหน
เห็นแต่อยู่ในอันผู้อื่นเพิ่นได้รับดีใจเพิ่นอันถ่ายลงถ่ายลงยามใดช่องน้องเบียร์สิได้น้อซั่นดอก ช่องพี่วันพี่เบียร์สิได้น้อมื้อนี้ได้แล้วดีใจแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยกินของขมอันนี้ดอกแคก็ขม อันนี้ก็ขมอันนี้ก็ขมแต่ว่าหวานหมดจ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บพร้อมมื้อนี้มีความสุขพร้อมจ้ะ บักพริกเผ็ดๆก็หวานจ้ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เชื่อว่าหวาน ความรู้สึกมันหวานจ้ะพี่น้องแต่มันก็เผ็ดอยู่ดอก <laughs> กินปีใหม่กินอันตำบักมี่กันเด้อพี่น้องเอ้ยทางเหนือเพิ่นพากันกินเพิ่นว่ามันเป็นมงคล ตอนปีใหม่กับสงกรานต์กินตำบักขนุนเด้อจ้ะพี่น้อง
เบียร์กินพริกหยวกยัดไส้
แซ่บ ยำน้ำพริก
พริกก็หวานหมดแล้ว
หวานหมดทุกอย่างเลยจ้ะ พี่น้องพี่วันสิกัดแบบ
กัดเลย
นี่ ควบกันไปเลยเนาะ แซ่บพี่น้องเลย เห็นปะ
ไม่ขมเนาะ
หวานสุดเลยพี่น้อง มะระขม <laughs> เป็นหวาน แซ่บ
เบียร์อิ่มแล้วนะคะเบียร์อยากดูข้างในซองมาก แกะเลยได้ไหม
ได้ แกะเลย เราก็แกะเลยแกะให้ท่านผู้ชมดู
แกะเลย ว่ามีอะไรข้างในนะคะ
ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย
คนไม่เคยเห็นเนาะ
ก็น่าจะมีตัวเลขอยู่ข้างใน
ตัดขอบด้านข้าง ออกก่อน
คุยกันพี่น้องเอ้ยคุยคำใหญ่ๆก่อน
มันก็เอาออกอยู่แล้ว อ๋อ มันเป็นแบบนี้ ดูแล้วค่ะ แก่แล้ว ดีใจมาก <laughs> ทานข้าวปกติเบียร์จะเป็นคนทานข้าวเยอะมาก แต่วันนี้อิ่มเร็วจัง
พี่วรรณก็ตื่นเต้นอยู่จ้ะจ้ะแบบพี่วรรณตื่นเต้นมาหลายมื้อก็น้องเบียร์ก็เลยให้ปล่อยน้องเบียร์ตื่นเต้นผู้เดียวก่อน
ไม่ถามจริงๆมาตั้งแต่วันไหน
ได้2 วันน่ะ จำไม่ได้ว่าวันไหน2 วันนะไล่เอา
2 วัน ไม่รู้เลยวันไหนก็มาแล้วก็คือโอเคแล้ว ก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำได้แล้วเราจะดีใจฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เนาะ เราต้องดีใจที่เรามีแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี ที่คอยแบบ แนะนำเราอย่างนี้เนาะ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มาถึงวันนี้ได้นะคะ
จ้า
ได้แล้วได้แล้ว
อีกคำหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็น อันซุปบะหมี่เด้อพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆเลยจ้ะปิดท้ายคำนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่
จับไปให้พี่วรรณก่อน
แซ่บ ก็จะพี่น้องจ๋า ลืมแล้วจ้ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกัน ก็กับข้าวก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เบียร์ก็ได้พูดไปหลายรอบแล้วเนาะ แล้วก็ที่แน่ๆโดนเซอร์ไพรส์หนักมากกับพี่วรรณนะคะ พี่วรรณก็นี่ พิมพ์มาได้2วัน3วันแล้วพี่วรรณไม่ยอมบอกนะคะ เพิ่งมาเซอร์ไพรส์วันนี้เอง ดีใจมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก พูดไม่เป็นละ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำwanbearch CH นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ